ชอบถ่ายรูปแบบระยะไกลๆ ถ่ายรูปแบบยืนหันหลัง หรือแบบไม่ได้เน้นหน้ามากใช่ไหมคะ ก็จริงๆมันก็มีเหตุผลส่วนหนึ่งไม่กล้าหรือไม่มีความมั่นใจในการที่จะแบบเซลฟี่ตัวเองสักเท่าไหร่
หางตามันเริ่มตกน่าจะเป็นจากตัวโครงสร้างด้านข้างที่มันจะเริ่มหย่อนลงตามวัยด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งจริงๆเราเพื่อนๆที่รู้จักอยู่ในวงการก็ทำที่นี่อยู่แล้ว
วันนี้เราก็จะมาทำการแก้ไขโดยการใช้วิธีที่เรียกว่า Micro Lock นะครับวิธี Micro Lock เนี่ยเป็นวิธีการในการปรับโครงสร้างของบริเวณรอบๆดวงตานะครับให้หางคิ้วหางตาชี้ขึ้นนะครับโดยที่หางตาดูไม่ตกแล้วก็ดูสดใสมากขึ้นครับ
ที่ตัดสินใจเลยแน่ๆว่าต้องทำที่ธีรพรแน่ๆก็คือคุณแม่มาทำที่นี่ค่ะมาทำ Face Lock ที่นี่แล้วก็ผลงานที่มันออกมาคือคุณแม่เด็กลงมากๆแล้วก็การบริการทั้งหมดเนี่ยคือมัน work มากที่เรารู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องมาทำที่นี่ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงค่ะ
ก็เห็นได้ชัดเลยว่าใบหน้าสดชื่นสดใสมากขึ้นค่ะ มีความแบบ fresh ตลอดเวลาจากเมื่อก่อนนี้มันดูเหนื่อยมากๆ แต่ตอนนี้ถึงแม้จะเหนื่อย แต่ก็ยังดูสดใสได้อยู่ค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาถ่ายรูปจะต้องแบบ แต่งตาหรือว่าผ่านแอปเยอะหน่อย ตอนนี้คือโอเคมากๆ โดยเฉพาะดวงตาของเราค่ะ ตอนนี้กล้าที่จะถ่ายรูปตัวเองใกล้ๆค่ะ เซลฟี่ได้ ปกติจะต้องให้คนอื่นถ่าย แล้วก็แบบว่าหันหลังนะหันข้างนะไม่ค่อยเซลฟี่ตัวเอง แต่ตอนนี้มั่นใจถ่ายรูปได้สวยเลย ก็ต้องขอบคุณธีรพรคลินิกค่ะที่ทำให้เรากลับมามีความมั่นใจมากขึ้น ได้ไปทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้อย่างมั่นใจมากขึ้น แล้วก็เซลฟี่ได้มั่นใจมากขึ้นค่ะ ใครเห็นก็ชมเราค่ะ